ท่วมลานกบเลย เอา โอ้ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยขวดเอ้ยมากุก โอ้รอยดินจนล่าจนเลี้ยน สวัสดีครับผม เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาปะกับลุงโชคอีกแล้วเนาะ วันนี้ลุงโชคจะพามาหาใส่เบ็ดกบ แถวๆนี่แหละพี่น้อง ป่าโคกมะตูม เอาเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ก็ได้เบ็ดมา30หลัง ก็จะมาหาใส่ในป่าตอนนี้น้ำมันก็ ทะลักเข้าป่าแล้วเนาะพี่น้อง ทางก็บ่ไกลก็ได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ เอามาดูมา ติดตามกันว่ามาใส่เบ็ด กบในป่ามันจะมีกบมี พอได้ไปป่นไปปิ้งบ่พี่น้อง เหยื่อใส่เดือนคือเก่า เนาะทางรถก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ที่แรกก็ว่าจะไป ทางซีกตะวันตก ก็เลยเห็นเขาไปหลายก็เปลี่ยนใจมาหาใส่แถวนี้เนาะเดี๋ยวไปดูไปใส่กันครับผม เอาตอนนี้น้ำมัน ในบิ่งน้ำมันไหลเนาะพี่น้อง น้ำมันได้ทะลักเข้ามาในป่าโคกมะตูม เอาอันนี้ก็เป็นไม้โคกมะตูมแล้วพี่น้อง ก็เลย คิดว่ากบมันก็ น้ำมันท่วมหัวกระไรหัวคะนาเนาะพี่น้องเอ้ย กบมันก็อาจจะขึ้นมาหาอยู่ในป่า โอ้มันคือบ่พี่น้อง ยังไงก็ มาติดตามกันเด้อพี่น้องเลย ว่ามันจีหมานบ่ ใส่ในป่า อันนี้ว่าน้ำมันขึ้นน้อยเด้อพี่น้อง ทุกปีบ่อนที่ผมเดิน ที่ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเบื้องนี่ น้ำเพียงนมมันเด้อพี่น้องเลย เอา หามันขึ้นมาหาอยู่หากินเนาะ ก็คงจะบ่มา คงจะบ่มายามกลางคืนหรอกพี่น้อง เพราะว่ามัน ป่าโรคโพดเนาะพี่น้องเลย อีกอย่างหนึ่งมันก็ สิงสาราสัตว์มันก็หลาย เอาบ่ค่อยอยากเข้ามา ยามกลางคืนปานใด อู้น้ำมันจิ ทะลักขึ้นไปเรื่อยๆในป่าหมดแล้วพี่น้อง เอายังไงก็คอยมาดูมา ลุ้นกันเนาะพี่น้องเลย เอาใส่ในป่าเนี่ยทั้งนอกเนี่ยเนาะพี่น้อง ใส่หาเอา ตอนนี้ก็ได้ออกมาทั้งทุ่งแล้วพี่น้องเลย อุ้ย โอ้ต่อก็มายอมลบ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา เอาใส่แต่ในป่าหลายก็ ถ้ามันพลาดก็คือพลาดเลยเนาะ เอามาใส่ทั้งนอกน้ำนี่ ใส่ตามเหมืองนี่แหละพี่น้อง น้ำอ้อจอแอแจะ เอาใส่แบบโบราณโบราณพี่น้อง เฮ็ดร้านแล้วก็ เอาเบ็ดหัวปัก ที่เบิ่งก็ใส่คือเบ็ดปลาที่เบิ่งก็ใส่หัวซักเนาะพี่น้อง เอาเฮ็ดหาเอา เผื่อมันคือ เอา ตอนนี้เบ็ดก็เหลืออยู่แค่9หลัง10หลังพี่น้อง ก็จะได้ใส่ทางขาออกเนาะ ก็จะให้พี่น้องเขาได้เบิ้งสำนี่ เนาะมันก็จะค่ำจะมืดเดี๋ยวที่เขาไปใส่ในป่าตรง นี่ทางออกอีกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเบ็ดมันเหลือ เนาะยังไงก็ อย่าลืมมาติดตาม ตอนเช้าเนาะพี่น้องยังไงก็เข้ามาดูมา ติดตามให้กำลังแรงใจลุงโชคได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังไงก็คอยมาดูมาลุ้นกันตอนเช้าครับผม สวัสดีครับผม เอาสวัสดีวันใหม่เนาะพี่น้อง กูได้3-4หลังแล้วว่าท่านเห็นแจ๊กตัวเลยพี่น้องเลย มันจะมีกบมีเขียดบ่ ขั้นไหนก็เงียบจ้อยแท้ ไม่มีอะไรเลย โอ้จะได้ไปปนบ่ดอกพี่น้องเลย จะได้ไปปนบ่ ในป่านี่ก็จะถูกบ่ ผิดหวังอย่างแรงแล้วพี่น้อง บ่ทันได้จักตัว โอ้ กูหลายคันละพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ไปป่นอีหลีละวะ บ่มีหยังเลย มีแต่ลานอืดเปิด มันน่าถูกก็ไม่มี โอ้ยกบบ่มีพี่น้องเลย <coughs> เอาได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน มาเสี่ยงมาหากัน จักสิได้หรือบ่ได้ก็บ่รู้ เอาได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ต่างว่ามาเบิ่งธรรมชาติเนาะ คงบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ต่างว่ามาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ การใส่เบ็ดกบแล้วก็อยู่ในป่าในดอน คลิปหลังผมจะไปหาถ่ายแถว เลาะชายคาล่ะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน สงสัยว่ากบมันจะอยู่เลาะบ้านเนาะ ตามโคกตามป่ามันบ่อยู่ ไปอยู่เลาะๆบ้านแล้วกบ โอ้ยนี่ก็เงียบจ้อย เป็นตามีกบโจนพี่น้องเลยแต่มันบ่มี เอาเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนพี่น้อง โอ้ น้ำมาแต่ไหนอีกพี่น้องเอ้ย เอาตอนมาใส่น้ำก็คือบ่หลายปานใด กู้มาจากทางตะวันออกจักกี้น้ำก็ บ่ค่อยหลายปานใด นี่แสดงว่าน้ำมาดมันขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ถ่วมลานเบ็ดกบหมดละวะนี่ โอ้แหงบ่ได้จักตัวเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ถ้าจิพลาดก็พลาดมื้อนี้ละวะ น้ำท่วมลานหมด น้ำท่วมลานหมดแล้ววุ่นไหลท่วมต้วมเลยพี่น้อง กู้มา15 16หลังแล้วบ่ได้จักตัว ตอนมาใส่น้ำบ่หลายปานใด ไหลต่วมๆเลย โอ้ย ท่วมฮอดลานเบ็ด ว่าน้ำไหลมาแล้วพี่น้อง ท่วมลานกบเลย เอา โอ้ ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ย มากุ๊ก โอ้ รอยดินจนล้าจนเลน น้ำมันไหลมา ท่วมลานกบ โอ้ย เกาะดินจนล้า โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวค่อยไปใส่ถุงกัน ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ แสดงว่ากบมัน น้ำมันท่วมพี่น้อง น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมทุ่ง มันเข้ามาอยู่ในป่า โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ป่นแล้ว โอ้ย ตอนมาใส่น้ำก็บ่หลายปานนี้ อย่างที่ผมบอกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าน้ำมันมาอีหลีนี่ก็ ในป่านี่เพียงเอวหมดแล้ว เพียงเอวเพียงนม โอ้ คันนี้น้ำท่วมลาน สมพรบ่ถูก พู้นน้ำเข้าไปทางในแล้วพี่น้อง ขาวพาบๆเลย ใส่อยู่นี่ห้าหกหลัง ห้าหกหลัง กา กา โอ้ย อันนี้ก็หมด หมดเหยื่อ ไม่ถูก ไม่ถูก บ่ไกลทางปานใดดอกพี่น้อง เสียงรถวิ่ง เอา ตัวนี้ถูกแล้วนี่ ร้อยอะไรมากินมันคือตาย คือตาย โอ้ คิดว่าจะตาย น้ำท่วม โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งคืนดินจนล่า ว่า สองตัวแล้ว โอ้รู้อย่างนี้ใส่ในป่านี่หลายๆหลังก็ดีไป ใส่ทั้งทุ่งนู่นคิดว่ากบมันจะอยู่ทั้งฝ่าย ทุ่งเนาะพี่น้อง เหลือตรงไหนอีกคันหนึ่ง ครับนี่ โอ้ บ่ถึก บ่ถูกบ่ถูก ตอนมาใส่แถวนี่บ่มีน้ำปานใด น้ำมันเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้อง เริ่มไหลเข้ามาแล้ว ปุ่น โอ้มือหลังจะได้มาหาใส่แถวนี่แล้วพี่น้อง ปุ่นน้ำมันเริ่มไหลเข้ามาหลายแล้ว โอ้ คิดว่าแต่จิบ่ได้พ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ไปกู้ทั้งนู่นมาได้จักตัว เกือบที่บ่ได้ปนซะแล้วเกือบที่แห้วแล้วพี่น้อง นกหลายพี่น้องเลยในป่า อ้าว ครับแนวไหน เอา มืออีก โอ้ยเกือบที่บ่ได้กินแล้วพี่น้องเลย ไปใส่ทั้งหมดอยู่15 16หลัง บ่ได้7ตัว มาใส่อยู่นี่5 6หลังได้2ตัว อ่ะยังหนีเนาะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้ คิดว่าจะบ่ได้ไปตำพริก เอาล้างเบ็ดก่อน อ่ะตอนนี้ก็ สายแล้วพี่น้อง กูทั้งหมดมาก็ รถก็จอดไว้ทางเนาะ ออกมาในป่านี่เอามือหน้ามือหลังเดี๋ยวค่อยมาดูน้ำ ถ้าน้ำไหลในป่านี่ก็จะเข้ามาใส่ใหม่พี่น้องเลย เอาสำหรับวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเนาะพี่น้องเลย ได้ร่ำรวยกันทุกคนเอา สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ลุงโชคก็ติ ขอปิดคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ